รอบแล้วจิตน่าเกิดดับไปสิบเจ็ดรอบแล้ว เพื่อจะมีรูปหนึ่งรูปอันนี้เราไม่ต้องเรียนละเอียดหรอกเอาเทียบว่า รูปมันเปลี่ยนแปลงช้านะ จิตใจมันเปลี่ยนแปลงเร็วเพราะงั้นจะเห็นว่ามันเปลี่ยนเร็วไม่เป็นอนิจจัง ในขณะที่รูปมันเปลี่ยนแปลงช้าดูอนิจจังยาก อย่างเราเห็นหน้าตัวเองทุกวันนะส่องกระจกทุกวันเราไม่เห็นความเปลี่ยนแปลง แต่เราต้องไปดูรูปถ่ายนะของปีกลายของเมื่อสามปีของเมื่อห้าปีของเมื่อสิบปีอะไรนะ เราถึงจะเห็นความเปลี่ยนแปลง เพราะมันเปลี่ยนช้า เพราะงั้นการดูรูปนะแนะนำให้ดูทุกข์ก็ดูอนัตตา การดูนามธรรมดูจิตดูใจนะมองลงไปมันไม่เที่ยงมันเป็นอนัตตานะ เนี่ยหัดรู้หัดดูลงไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นอย่างถ้าเราเห็นจิตสุขก็ไม่เที่ยงจิตทุกข์ก็ไม่เที่ยงจิตดีจิตชั่วก็ไม่เที่ยง จิตสุขก็บังคับไม่ได้จิตทุกข์ก็บังคับไม่ได้จิตดีจิตชั่วก็บังคับไม่ได้ เห็นซ้ำซ้ำซ้ำไป ถึงจุดหนึ่งความรู้รอบยอดจะเกิดขึ้น ก็คือจิตมันจะปิ๊งขึ้นมานะว่า จิตทุกชนิด ไม่ใช่ตัวเราของเราหรอก จิตทุกชนิดสิ่งใดเกิดสิ่งนั้นก็ดับ อย่างพระปัญจวัคคีย์ตอนบรรลุโสดาบันนะ จะเห็นว่า อย่างกินจิสมุทยธรรมังสัพพันตังนิโรธาธรรมันติ สิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นทั้งหมดดับเป็นธรรมดา ทำไมใช้คำว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งใช้คำว่า something นะ เพราะว่า ทุกอย่างนะมันไม่ใช่ว่าเฉพาะความโลภหรือความโกรธความหลงหรือความสุขความทุกข์นะ ไม่ว่าจิตจะสุขจิตจะทุกข์จิตจะเฉยเฉยเกิดแล้วก็ดับ จิตจะดีหรือจิตจะชั่วจะโลภจะโกรธจะหลงเกิดแล้วก็ดับนะ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างนะมันล้วนแต่เกิดแล้วดับทั้งสิ้น ท่านถึงใช้คำว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่ง สิ่งใดสิ่งหนึ่งนะพูดไปก็คือทุกอย่างนั่นแหละ จะจะเป็นตัวรูปนะ ตัวความสุขความทุกข์ตัวความดีความชั่ว เกิดแล้วก็ดับทั้งสิ้นเลยนะ ถ้าเห็นเกิดดับเกิดดับไปเรื่อยนะ อย่างจิตสุขเกิดแล้วดับจิตทุกข์เกิดแล้วดับจิตดีเกิดแล้วดับจิตชั่วเกิดแล้วดับ ถึงจุดหนึ่งจิตมันปิ้งขึ้นมา จิตทั้งหมดนะเกิดแล้วดับจิตทั้งหมดไม่ใช่ตัวเราของเรา นะ เนี่ยความรู้รอบยอดมันเกิดไม่ใช่เกิดจากการคิดนะ แต่มันเกิดจากการที่จิตมันเข้าใจ นะ ไม่ใช่เกิดจากเราเข้าใจ เราขยันเข้าใจนะเราเรียนตำราเรียนปริยัติอะไรแล้วบอกเข้าใจเราสอบได้แล้วมีหลักฐานยืนยัน แต่จิตนั้นมันก็ยังโง่นะ เราก็เรียนว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาแต่จิตมันก็ยังสำคัญมั่นหมายว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณคือตัวเราคือของเรานะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องภาวนานะดู ความเกิดดับเปลี่ยนแปลงไปดูที่หลวงพ่อย้ำลงมาตอนนี้เป็นเรื่องดูจิตนะ เราเห็นจิตสุขเกิดแล้วดับจิตทุกข์เกิดแล้วดับ <coughs> จิตดีเกิดแล้วดับจิตโลภโกรธหลงเกิดแล้วดับดูเรื่อยๆต่อไปพออินทรีย์เราแก่กล้านะ ปัญญามันเกิดปิ๊งแทงทะลุเลยว่า ทุกสิ่งทุกอย่างแหละเกิดแล้วดับ ท่านไม่มานั่งพูดหรอกว่าโลภเกิดแล้วดับโกรธเกิดแล้วดับ แต่ท่านสรุปเลยว่าทุกสิ่งเกิดแล้วดับ นั่นแหละเข้าใจธรรมะแล้ว มีดวงตาเห็นธรรมะนะ พอเข้าใจไหม นะ ไม่ยากหรอกนะไม่ยากหรอก ถ้าเราจะภาวนาด้วยการดูจิตดูใจนะ หลวงพ่อแนะนำ สมาธิของพวกเราส่วนใหญ่ไม่พอ หลวงพ่อนะตอนเรียนกับหลวงปู่ดูลนะท่านให้ดูจิตเลยหลวงพ่อดูได้ นะ พอหลวงพ่อทำสมาธิมาตั้งแต่เจ็ดขวบนะทำสมาธิยี่สิบสองปีอ่ะ มันก็ชำนาญเรื่องของสมาธิอยู่นะแยกแยะได้เลยสมาธิมีกี่อย่าง นะ ทำได้ งั้นพอหลวงปู่บอกให้ดูจิตนะสบายมาก ก็เห็นจิตสุขเกิดแล้วดับจิตทุกข์เกิดแล้วดับจิตดีจิตชั่วเกิดแล้วดับไปเรื่อยๆนะ แล้วดูได้